ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นกำลังทำการจะใส่ลูกติ่งผนักเฮือน อ่าป้าของสบายเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละ
ป้าวอน
ป้าวอน นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางนี้กาพี่แหละ จะทำการต่อเติมเกยออกไปอีก อ่าเพื่อให้มีบอนทางลงบันได อืมเพราะว่า นี่แหละนี่บันไดเพิ่นกะ เนาะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้กับพี่แหละมาอยู่บ้านป้าของสาวใบเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาบัดนี้ก็ป๊อดโธ่ จนตั้งขึ้นเป็นหลัง อ่า พอแอนมาที่แรกหาเฮ็ดแต่พวกเพิ่นคนเซามานี่นี่ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นบันไดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บันไดเพิ่นเหยียบได้หรือบ่นี่
พอเหยียบได้บ่เอ็นเด้
นี่ เออ
เดี๋ยวมัน คันไดเพิ่น
อันนี้ก็จะเป็นคันไดเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ
คักอลีเนาะ
เออ คันได
พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อได้ข่อยก็ดีบ่เอ็นเด้
โอ้ โอ้
เออไปทุบ
โอ้
ขึ้นไปเบิ่งสร้างเฮือนพี่น้อง
ทุกสิ่งเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังใช้ลูกติ่ง
บ่ทันที่
รับประกันบ่นี่ รับประกัน รับประกันยัง
ยังถ่ายแนวที่อยู่ผมไปน้ำมันรถจักรมันมีพวก
อืม
โอ้ใส่โซคาว
สวรรค์ค่ะ
พอได้เหยียบขึ้น
มันอยู่ทางรถมันมีพวก แล้วงานอะไรที่มา
คักอยู่เนาะเอ้าสบายดีบ่
สบายดี
เอาไม้นี่
มาแต่เฮือนนี่แล้ว อ๋อคักอีหลีใส่ลูกติ่งเนาะ
เออยังไม่ทันใส่ซ้ำทันรถที่ซ้ำวาย
อ่าๆยังบ่ได้ซีบ่
เป็นสวรรค์มันไปรถกดรถไปอ่ะ
อืม สวรรค์ติดกดรถเพิ่นไป
วาย สีสนมันเลย
อืม
ผมเหมือนฮูไม่ได้นะเขาจะ
อืม
แล้วว่ามื้อนี้ติด
ยังว่าละ
บ่ได้แม่น บ่ได้แม่นบ่ฮู้มันอันนี้น่ะ
ว่า
คือบ่ใส่ฮู้นี่โลด
บ่เข้าแล้ว
ฮู ฮูเขาเจ้าอันนั้นน่ะซื้อนั่นน่ะ
ฮูเขาจับเป็นซื่อ
แม่น
คือว่าพอดีกลางเลยนี่
โอ้นเขากลับแล้วเขาปิ้นเสียนนี่แหละ
อ๋อคือว่าพอดีเลยได้นี่ นี่เด้
เออมันก็ต้องกลางเป๊ะนั่นแหละ
พอดีแต่มันบ่เลิก
นี่เด้
แต่มันบ่เลิกเนาะ
เออแต่มันบ่เลย
อืม
เขาได้วันเติมมาเนี่ย
ตอกตะปูลงเลยบ่ได้บ่
บ่เข้า
บ่เข้า
ตรงตรงตะปูทางแรก
คือไว้แท้บัดนี้บ่
เอ อ
ตอนแอมนี่คือไว้แท้ข่อยบ่ได้มาเขาเดียวแล้วเลย
บ่
ตอนนั้นคือว่าเอาเลื่อยตัดเอาคือว่าข่อยว่าส่งสิหึงอยู่ดอก
บ่มันก็ได้ลูกหมูมาเลย
บัดนี้เห็นได้
เออช่วงหนึ่งอ่ะ
โอ้สมพอจะไว้แล้วซะ
ผักเขาเมื่อแล้ว
อืมเขาเจ้ายืมของเขาเจ้ามา
เออได้สองมือเดี๋ยวไว้เติมได้สองมือลูกหมูตัดนะ
แม่นแม่นสองมือก็ไว้เถอะ
คักเนาะ
คักก็ดีงามมาดี
ทำอะไรกับโบราณนั่นเหรอโย
อ๋อ โอ้
ยังบ่แล้วตอนนี้เนาะแอมนะนะ
โอ้ย
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ยังครบมากเลยครบไม่หนึ่งก็ทำ
เพิ่นก็มีแนวใส่คือกันเนาะ
อืมมันก็ไม่ใช่
ติแหละพี่น้องเอ้ย
ของเพิ่นเนาะ
แม่นเฮาเดียวเพิ่นมาใส่เพิ่นก็มีเวียกใส่เพิ่นก็เอาเมื่อ
แม่น เมื่อกี้แหละ
อืม
คือบ่ซื้อเองโลดนะเป็นช่างเลย
โอ้มันก็บ่ช่างกันปานนั้นน่ะนะมันช่างจะเป็น
ช่างจะเป็นซื่อ
อืม ช่างแก้
อ๋อ เออๆ
มันช่างกันอาชีพ
บ่แม่นสร้างอาชีพมือบ่
เออมันมือถนัดมันแท้
สร้างจะเป็น
ช่างจำเป็น จะเป็นต้องเป็นช่าง
โอ้เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
ใส่ห้องหนึงจักจักอันนี่ลูกติ่งนี่จักลูก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เออ
ปั๊บแม่กินได้นะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดหายโล
หายโลแม่กิน
สิบเอ็ดหายโล อะไรก็ไม่ได้ยืมเพิ่นได้เห็นชั่วคราว บางทีครับ
อ่าในห้องก็จะมีฮอตไม้อันนี้นี่นะ เพิ่นจะมาเฮ็ดหยังอันนี้ช่าง
ฮะ
แอมผาใน
เออแอมผ่าสองชั้น
หึ
ผักกะลีนี่
เงินพาสองชั้น
เออ
มันเป็นได้จังหวะเอ้ยสองชั้นอะนะ
เนาะ
แอมพาแบบว่ามี
ทางในก็แอมเองไม่เห็นไม่ลูกตั้ง
ทางในทางในแบบลายไม้นะบ่แม่น
เอ อ บ่เห็น
เออ
เส้นพาเลย
เห็นเป็นผ่าเลย
อ๋อ
คักกะลีเนาะ
พ่อก็แอมมาหลายหลังอยู่เห็นหลังนี้แล้ว แอมผ่าสองชั้น
คักกะลีข่อยวะ
โอ้ก็ขักโพดดอกเลยว่ะ
สุดยอดสุดยอด
แอมผ่าสองชั้น
อ่า
อาๆ
มันก็ชุดยอดมันก็คักแล้วนี่นี่ฮะ
เหนื่อยว่ะ โยแนวมันดอกไปสิ หาได้เนาะ
โอ้ยแต่เฮือนเฮายังบ่มีได้จังนี้ได้
โมยนะ
คักคักคัก
เออ ถึงมากก็บ่อีก เห็นมันก็หลัง
เบิ่งเบิ่งพาสองชั้นก็เป็นไปได้นี่
โยนี่เพิ่นเอาแผ่นเรียบนั้นมาน่ะ
อืม
นี่แอบนี้แอบนี้
แอมขึ้นแบบนี้
เออ
อ๋อ คักอีหลีเนาะ โอ้พาตู้หั่นนะนี่นะ
แม่น คักบ่ไป
อ๋อคักอีหลี
แอมผ่าสองชั้น
อ่าสองชั้น ห้องนี้ก็แอมเหมือนกันบ่นี่
ฮะแอมนี่นะ
แอมเมิด
แอมไปเลย
แอมเมิดสองห้อง
แอมไปสองห้องเลย
ว้าวได้แน่ว่าผ่าสองชั้นนี่ว่า
คักอีหลี
ครับครับครับ
เฮ็ดบ่อนมุงคันไดบ่บัดนี้นี่
สั่นเดียวทั้ง
เฮ็ดหยัง
ยังบ่ฮอดทันใดมีแต่มุงที่นานี่มุงลังซ่อนมันซื่อๆบ่มุง
อืมมุงเจิดออกไปพุ่น
คือทรงเฮือนนี่แหละมันน่ะ
มุง เออมุงทางเฮือนนี่
แม่นหามุงซ่อน
มุงมุงยาวออกไปเลยบ่นี่
บ่มุงฮอดแต่ขานี่
ไหน
โต
เออ
ทันใดยังสิมุงต่างหาก
โอ้เห็ดแล้วยังจะมุงลงพูดดีต่างหากอีก
แม่น
เออ
มุงสองชั้น
อะไรเงี้ย
มุงญาติประตูห้ามกันได้
อะไร โอ้ หาไปได้
หาน้ำเจ้าได้ได้เจ้าเฮ็ดได้
เออ แอมผ่าสองชั้น
เจ้าเฮ็ดได้เนาะว่า
โอ้ มวยเห็ดมันก็จะเป็นนะ
อ่านจังได๋ จะเป็นคนช่างเฮ็ดได้
โอ้
เอาบ่เป็น มายืนตอบเสื้อมึงสูงอ่ะ สูงคือเก่าแฮง
อ้าว
เอาวะ ไปเข้าขังจอ ทำสื่อเหลี่ยมใหม่นี่ก่อน
<laughs>
ตามสื่อเหลี่ยมใหม่
ตอกหลังมือกันเด้อ
มันบ่ถนัดไหนอ่ะ
ต้องเบิ่งไอ้นายพุ่น
ต้องขึ้นเทิงพุ่น
มันจะเชี่ยวในหนึ่งยังเวทแน่นอน อยู่ก่อน แล้วต้องต่อพี่อีก
อ่า กระทบเป็นนะ ถ้าใส่พนักแล้วนี่ก็ ถือว่าอยากสมบูรณ์อยู่เด้นี่ มีแต่ใส่บานประตู
ไม่ไม่ไม่ตัด
ต้องอยู่ที่อยู่เนาะเขาว่าเนาะ
จะลูก
แม่ว่าบัตรเอาบัตรเอาลูกใส่กัน
ที่แล้ว ที่
เพราะว่านี่มันหกมณฑลแหละมันบอก
เลยที่แล้ว มันมาเกิดมาเช้าครับ มาเช้าเช้าแล้ว
คักอันนี้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าตอนสองเต็กปูนี่เป็นจุดใจกลางของลูกติ้ง
เลย
จุดใจกลางเท่านั้นแลนมาจุดใจกลางที่แลนเข่าบัดแห้ง ที่ครับเท่านั้นแล้ว ที่แล้วอันลูกหลาน จะรอดลงก็ ข้างแลนลูกหลาน ลูกเข้าลูกกันมันรอดได้
บ่ได้มีไฟฟ้าบ่นี่น่ะ
เด้ก็งามอยู่บ่ได้
มีไฟฟ้า
ก็บ่ได้ที่ไปไหน
บ่มีเลื่อยไฟฟ้า
พอดีพอดี
อ่า
พ่อห้างก็นี่นะ
ต่อมันอยู่สายไฟครับ
พอดีแล้วเพื่อลูกหลานหลานน้อยเด้
ไฟฟ้าอันนั้นนะ เลื่อยไฟฟ้าบ่มี
อ่าอ่า
ลูกหลานน้อยอัน
มีสร้างจำเป็นจำเป็นต้องเป็นสร้าง
แต่เก้าเทื่อก็ฮื้อเด้เฮาบ่ทันก็มันก็บ่รอด
<laughs>
งามแฮง อ่าเจ้าคากะลี
เป็น อาชีพมันบ่มีเครื่องมือ
มาเข้าเสียขาดนะ
นี่อยู่เรามีเงินซื้อ
เครื่องมือเครื่องมือมีอยู่มีเงินซื้อ
เออมีมีเงินซื้อ
โอ้ย มีมือมือมี แต่บ่มีเงินซื้อ
เพื่อนปลาแตวคืออ้อมกำแพงคักแท้
คักกะลีกว่าเนาะเพิ่นปลาแตวก็ดี
เออ อ๋อ อ้อมกำแพงบางสูง
ใส่เล็กอีกได้ ทางเทิงน่ะ
อ่ะ คักกะลีนะ คักคักคัก
สั่งจอยให้ลูกชายมามื้อนี้
ดีงาม ที่บ่ห่าง
พอดีเป๊ะ
เออ บางทีบ่ห่าง ดีเป๊ะเลย
อืม
มีแต่ใส่ลูกตีนแล้วก็ มุงมุงได เทป วัดจบ งามงามครับครับ
เออสิ่งให้ขัดบ่
พื้นกับกักได้ นั่นเลยเด้ กำลังทางกำลังแตกอยู่ไปตามลูกติ่งอยู่ แล้วนี่ทาง
ตัดแว่มันออกบ่นี่นะ
บ่ตัดมาทงงานผม
อันนี้ได
โอ้พอดีได้จังหวะเลย
อืมโรงงานคือสลาดแท้
เออเขาเฮ็ดเรือมา
เขาฮู้จัก
เข้าฉลาดเลย
เออ
คนบ่มีแนวตัดเขาเฮ็ดมาให้รถ
นะ
เนาะ
โอ้ยก็ฮู้จักคนบ่มีแล้วเครื่องมือเลย
<laughs> เออ
โอ้
คักกะลี
โรงงานอีหยังฉลาดอีหลีเนาะนี่
อืมเฉพาะก็จะมีโรงงาน
อืม
เขาฉลาดดี รู้จักคนทางบ่มีเครื่องมือ
แม่มาให้แล้วนะ
นี่ลึกโรงงานนี่ก็ได้เฮ็ดมาให้รถ
<laughs> น่ะดอกได้ก็บ่มีตินี่น่ะ
อืมมันถามไหม อะไรก็บ่มี ก็มีอยู่แหละหาเรื่องตัวมันบ่มีแล้ว
<laughs> เออ
ตัวมีแล้วหลาย
โรงงานเพิ่นฮะมันสิเพแล้วอันนี้บ่แม่นมันยังดอกอันนี้นะ
เนาะ คือว่าของงานนี่ห้างบ่
มันสิห้างแล้วมันบ่สมบูรณ์แล้ว
ตีแว่บ่ได้เนาะ
เออตีแว่บ่เข้าเลยบ่แม่นว่าเพิ่นคิดฉลาดดอกโรงงานเพิ่นมันอยากห้างแล้วมันอยากเพแล้ว
คือว่า บ่ จังว่า
<laughs>
พอเราคือว่าปั๊บคือเห็นทางมันมีเครื่องมือบ่ตัดมาให้
อา
นั่นน่ะ คันว่าว่านั่นตัวนี้ก็มันมีเด้ซะ
อืม
งงอยู่ไดเนาะ
แม่นแหละ
มีแบบนี้ เดี๋ยวผู้ที่เขาจะว่าก็สร้างมีเครื่องมือเลย นี่เขาเป้า
มันบ่มีแนวซีเจ้าก็เผาอันนั้นเด้สี
เขาเรียกเสีย
เผาเหล็กซีซีแล้วนะ
โอ้ ยมวยแล้ว โอ้
<laughs> เอาเหล็กพูดแล้วจ้าจ้าแล้วนะ
ไหวแล้ว เออบ่ไหวบ่ไหว
อืม
เกินโพดตัวน่ะ
อืมมันจังแปลกหมู่มันยังบ่คือหมู่นะ
คัน เออ
เอาเหล็กซีแดงๆแล้วก็พ่นเอา <sniffs> แล้วนะเฮ็ดไว้นั่นโลด
บ่ไหวแล้ว
อืมแต่ก่อนบ้านเราก็ยังซีอันนั้นซีนี่เด้
เออแม่นอยู่ดอกแต่ก่อน
<laughs>
กูมือนี่บ้า เนาะ
อ่า
เพิ่นสิมาวันฮอดหกสิบลูกนี่เดี๋ยวสี่เขาเลย
<laughs> เปลี่ยนกันนั่นแหละ
อืม
สีสีไม้แดงเนาะ
มีที่ไม่แดงบาทเนี่ย
ไผเด้เอามาขายไม้แดงบ่น้อยบ่มาขาย
เออ
เออ
วัน
ลูกเท่าใดเด้นี่น่ะ
จังว่ะ
เออเป็นมัดเนาะ
พอดีเออพอดีไปซื้อมาเป็นหมัดเด้
เออ
แล้วไปซื้อมา
ๆเป็นมัด
มันก็สิเรียนจะลูกได้แน่เนาะ
แม่นๆ
โรงงานกูเจ้าไว้ขับสลาก
ดังหักแท้นะ ดังหักอหลี น่ะ
เนี่ย ไม่เป็นตา
ไม่เป็นตาไปจ้ะ ไม่เป็นตา แตกเลย ตัดออกเลยตัดออกเลยไม่ตา ตอกไว้จนไม่แตก
ยาวโพดบ่ บ่ยาวหรอกเฮ้ย
<laughs>
สองสาม เจ้าพอแหละ มันจะจ่อใส่หลายตัวมันก็เปลืองไหม ยังมีอยู่ในตัวหนึ่ง
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิขอตัวจบคลิปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในพุ่นแหละ อี พี หน้า อี พี ใน เอ้าบ่าวแอนก็ได้มาอัปเดตเป็นมื้อแรกๆก็จะขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย